ในวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะคะก็คือเรื่องการนำทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ ซึ่งเรื่องทฤษฎีพีทาโกรัสเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ เราจะนำความรู้ในเรื่องนี้นะคะ ไปใช้ในการแก้ปัญหาในทางคณิตศาสตร์นะคะ โดยปัญหาในทางคณิตศาสตร์นี้นะคะ จะให้มาในลักษณะของโจทย์ปัญหานะคะ โจทย์ปัญหานี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นให้นักเรียนหาความสูงของตึกหรือต้นไม้นะคะ หาความยาวของเชือกหรือหาระยะห่างนะคะ ครูก็มีรูปประกอบมาให้นักเรียนดูประมาณหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียน เราจะหาสิ่งที่โจทย์ต้องการหาได้อย่างไร เมื่อโจทย์เป็นลักษณะของโจทย์ปัญหามาให้ใช่ไหมคะ เราต้องทำโจทย์นั้นนะคะ ให้เกี่ยวข้องกับเรื่องทฤษฎีพีทาโกรัส ซึ่งเรื่องทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ เกี่ยวข้องกับรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะต้องทำโจทย์ปัญหานี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากให้ได้นะคะ นักเรียน ว่าแล้วเราก็ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะบอกว่า เสาธงสูง 15 ฟุตนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจินตนาการตามไปด้วยนะคะเสาธงนะคะสูง 15 ฟุต เสาธงนี้นะคะ วัดจากพื้นดินนะคะ จากที่เสาธงไปตั้งกับพื้นนะคะ ถึงปลายยอดนะคะ สูง 15 ฟุต เสาธงอ่ะจะต้องอยู่ที่ไหนคะนักเรียน จะต้องอยู่บริเวณลานที่เราเคารพธงชาติถูกต้องไหมคะนักเรียนลองจินตนาการตามนะคะ แล้วก็มีนักเรียนยืนเชิญธงชาติอยู่ แสดงว่านักเรียนจะต้องจับเชือกใช่ไหมคะ แล้วก็เว้นระยะห่างกับโคนของเสาธงใช่ไหมคะ เพื่อที่จะเชิญธงชาติขึ้นไปข้างบนในมือของนักเรียนนะคะ เขาถือธงอยู่ ซึ่งธงนี้นะคะ ที่ในมือนักเรียนสูงจากพื้นดินประมาณ 3 ฟุตนะคะ นักเรียนถือธงอยู่แล้วธงสูงจากพื้นดินนะคะ วัดแล้วคือ 3 ฟุต แล้วนักเรียนคนนี้นะคะ ก็ยืนห่างจากเสาธงประมาณ 9 ฟุต โจทย์ถามว่าเชือกที่นักเรียนถือไว้เชิญธงเนี่ยค่ะ ยาวกี่ฟุตครูก็มีรูปมาให้นักเรียนดูนะคะ จากที่ครูบอกว่า โจทย์ปัญหานี้ให้เราเปลี่ยนโจทย์ให้อยู่ในลักษณะของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมคะนักเรียน ครูก็จะกำหนดเส้นตรงแทนความยาวเชือกนะคะ ก่อนอื่นเลยกำหนดเส้นตรงแทนความยาวเชือกกำหนดให้เป็นด้าน CD นะคะแล้วก็กำหนดเส้นตรงมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็คือตรง CE นะคะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งตรงด้าน ED ทีนี้เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมดังที่เราต้องการแล้วนะคะ เส้นสีแดงนะคะ เมื่อกี้แทนความยาวเชือกถูกต้องไหมคะ ซึ่งความยาวเชือกนี้เราโจทย์ต้องการทราบถูกต้องไหมคะ โจทย์ต้องการทราบความยาวเชือก ดังนั้นเส้นสีแดงก็คือเส้นที่เราต้องการทราบความยาว เส้นสีเหลืองนะคะ คือระยะห่างของเด็กกับเสาธงถูกต้องไหมคะ ห่างกันประมาณ 9 ฟุต เส้นสีฟ้าไม่ใช่ 15 ฟุตนะคะนักเรียน 15 ฟุตคือความสูงของเสาธง แต่ตรงเส้นสีฟ้านะคะไม่ใช่ความสูงของเสาธงทั้งหมด แต่เป็นความสูงของเสาธงแค่ประมาณหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงเส้นสีฟ้านะคะ มีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนเห็นตรงมือของนักเรียนที่ถือเสาธงไหมคะ ที่สูงจากพื้นดิน 3 ฟุต แล้วเสาธงสูง 15 ฟุตใช่ไหม ครูอยากรู้ตรงเส้นสีฟ้าก่อนเลย ให้นักเรียนนะคะนำ 15 นะคะ ความสูงของเสาธงทั้งหมดนะคะ ลบกับความสูงของธงชาติที่อยู่ในมือนักเรียนนะคะ สูงจากพื้นดิน 3 ฟุตนี้นะคะนำ 15 ลบกับ 3 นะคะ เราก็จะได้ความสูงของเส้นสีฟ้าออกมานะคะ ก็คือ 12 ฟุต เรามองภาพให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากได้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉาก CED มา CD ตรงความยาวด้าน CD นี้นะคะ คือด้านของเชือกถูกต้องไหมคะ คือด้านของความยาวเชือก ซึ่งเราต้องการทราบค่านั่นเอง แต่ตอนนี้เราทราบด้านไหนแล้วบ้าง ก็คือทราบด้าน ED ที่ยาว 9 ฟุต ด้าน CE ที่ยาว 12 ฟุตใช่ไหมคะ จากเส้นสีฟ้าในด้านเมื่อกี้นะคะ CE ยาว 12 ฟุตนี้มาจากไหน มาจาก 15 ลบกับ 3 ตอนนี้ได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากแล้ว 2มีความยาวมาให้ทั้งหมด 2 ด้าน เหลืออีกด้านเดียวก็คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ต่อไปเราจะใช้สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เข้ามาช่วยในการหาความยาวด้านที่เราต้องการนะคะ ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนี้นี่เอง สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทวนนิดหนึ่งนะคะนักเรียน สมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ บอกไว้ว่าให้นำความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมคะ ยกกำลังสองนะ แล้วเท่ากับด้านประกอบมุมฉากซึ่งมีอยู่2ด้านถูกต้องไหมคะนักเรียน ให้นำความยาวด้านประกอบมุมฉากด้าน1กำลังสองก่อน แล้วก็บวกกับความยาวด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งนะคะ ยกกำลังสองนี่คือสมบัติของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ดังนั้นข้อนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน CD เราจะได้ว่า CD กำลังสองนะคะ เท่ากับ CE ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉากนะคะ แล้วก็ ED ซึ่งเป็นด้านประกอบมุมฉากเหมือนกัน แต่ละด้านยกกำลังสองนะคะ ต่อมาให้นักเรียนแทนตัวเลขลงไปนะคะ CE ซึ่งมีความยาวเท่ากับ 12 ฟุต แล้วก็ ED ความยาวเท่ากับ 9 ฟุตลงไปนะคะ 12 กำลัง 2 บวกกับ 9 ยกกำลัง 2 จะได้ 144 บวกกับ 81 นะคะ 12 กำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 144 ส่วน 9 ยกกำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 81 นะคะ ต่อไปให้นักเรียนนำ 144 นะคะ บวกกับ 81 จะมีค่าเท่ากับ 225 นะคะ CD กำลัง 2 มีค่าเท่ากับ 225 ต่อไปให้หาว่าจำนวนอะไรเอ่ยยกกำลัง 2 แล้วมีค่าเท่ากับ 225 นะคะ จะได้ว่า 15 คูณกับ 15 นะคะ นักเรียนข้อนี้ ครูเขียนผิดนิดหนึ่งนะคะ ต้องเป็น 15 คูณ 15 ได้ 225 นะคะ หรือก็คือ 15 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ดังนั้นเราต้องการความยาวด้าน CD เพียงด้านเดียวถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ว่าเท่ากับ 15 นะคะ CD เท่ากับ 15 นะคะ นักเรียนตรงนี้ผิดนิดหนึ่งนะคะ ได้เท่ากับ 15 ฟุตถึงจะถูกนะคะ ดังนั้นตอบว่าเชือกมีความยาวเท่ากับ 15 ฟุตนะคะ